คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยค่ะสูตรวัดดวงวันที่เก้านะคะเพื่อนต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะมาดูผลของวันที่แปดกันก่อนเนาะ พิเศษนะคะเพื่อนออกเนาะเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะเพื่อนแล้วก็ เจ็ดศูนย์นะคะไม่เข้านะคะหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะรอบปกติค่ะสองหกหก แล้วก็สี่สามนะคะ หกหกไม่เข้าสี่สามก็ไม่เข้านะคะเพื่อนมาดูรอบ วี ไอ พี ค่ะสองห้าสี่ แล้วก็เก้าสามนะคะเพื่อน ห้าสี่ไม่เข้าเก้าสามเข้าตัวที่ต้องเจาะให้นะคะเพื่อนเข้ารอบเดียวนะคะตัวเดียวเลยเนาะ เรามาดูของวันที่เก้ากันเลยนะคะ เลขเด่นนะคะเพื่อน เลขสามและเลขหกนะคะเพื่อนๆเด่นสามกับหกเนาะเลขสามมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะคะเพื่อนๆเลขหกนะคะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่และสุดท้ายนะคะหกเจ็ดค่ะ ตัวกันนะคะเพื่อนเป็นเลขเจ็ดนะคะ การเลขเจ็ดมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะเป็นการต่อบุญเนาะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย